สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างตัวเดียวของแอดบดินทร์แผ่นฟ้า อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน มาลุ้นกันครับ 5 จะมาไหม วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1 พฤศจิกายน 68 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับ ใบนี้เลขเด่น 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 2 นะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางของแอดบดินทร์แผ่นฟ้า ใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 บนล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 7 กับ 8 ทุกท่าน ต่อมาก็ชุดเต็มล่างของอาจารย์นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบน ต่อมาก็ชุดล่างอีกชุดนะครับ ชุดนี้ตัวเด่นคำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ สองตัวมี 50 51 52 53 60 61 62 63 ดับล่างของอาจารย์ได้ 7 8 4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างสูตรทำมือนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 6 7 8 ก็จะมีเลข 6 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 61 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2 3 4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนตัวเดียว อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 2 นะครับ คำนวณได้เลข 2 มาลุ้นกันทุกท่าน 2 จะมาบนไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบบนของอาจารย์นะครับ ใครรอสูตรนี้มาแล้วทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับ มี 9 แล้วก็มี 6 งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบนะครับ งวดที่ออก 978 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรยังเป็นสูตรเดิมอยู่ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 8901 2345 นะครับ 8901 2345 แนวทางวิน 3 ตัวบน 8 ตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ต่อมาก็จะเป็นชุด 3 ตัวของอาจารย์นะครับ ใบนี้ให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุด มี 366 266 357 345 656 แล้วก็ 456 ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 8 ทุกท่าน ชุดเจาะก็จะมี 02 83 08 29 จับวิน 3 ตัวของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณได้ 048 325 แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางล่างตัวเดียวของแอดระเด่นทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้เด่นมาที่เลข 9 นะครับ ให้เด่นมาที่เลข 9 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 11 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้เด่นมาที่เลข 6 นะครับ ก็เข้า 2 ตำแหน่งเลยนะครับ เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วย หวยออก 696 งวดก่อนหน้านั้นให้เด่นมาที่เลข 9 9 ก็เข้าหลักร้อยนะครับ งวดที่ออก 978 แล้วก็งวดที่ออก 646 อาจารย์ก็ให้เด่นมาที่เลข 4 สามงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือทุกท่าน อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้เด่นมาที่เลข 7 นะครับ ให้เด่นมาที่เลข 7 มาลุ้นกันครับ 7 จะมาไหม แนวทางบนตัวเดียวของแอดระเด่น มาต่อกันที่แนวทางบน 9 ชุดของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ แนวทางของอาจารย์ไม่มี 96 ไม่มี 69 แนวทางของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 81 28 47 29 83 85 49 25 แล้วก็ 89 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนาคิโนทุกท่าน ข้อมูลรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ทุกท่าน 2 ชุดของอาจารย์คำนวณผิดไปแต้มเดียวนะครับ มี 97 กับ 60 ทุกท่าน หวยออก 96 กับ 61 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 3 ตัวของอาจารย์ชุดแรกนะครับ คำนวณได้ 163 2 ตัวก็มี 13 61 แล้วก็ 63 ชุดที่ 2 ของอาจารย์ทุกท่านคำนวณได้ 649 2 ตัวมี 46 49 แล้วก็ 69 นะครับ แนวทางของแอดนาคิโน มาต่อกันที่แนวทางชุด 3 ตัวของแอด ส.สนามบินน้ำนะครับ อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุด ก็คือ 563 กับ 925 ทุกท่าน 563 กับ 925 ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดแว่นะครับ หรือว่าแอดเม็ดนุ่น ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 3 นะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 0 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ ได้ 903 037 แล้วก็ 103 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ มี 01 04 09 31 34 39 เด่นสุดก็เห็นจะเป็น 07 กับ 37 ด้านบนนะครับ ชุดเดียวที่ชอบก็คือ 03 ทุกท่าน แนวทางของแอดแว่ วันที่ 1 เดือน 11 ปี 2568 มาต่อกันที่แนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชครูปแบบนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน สองงวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน 3 ตัวของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ทีหลัง 2 ตัวจะอยู่ด้านล่างนะครับ ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์เก่งได้หมดนะครับ แนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค วันที่ 1 เดือน 11 ปี 2568 ต่อมาครับใครรอแนวทางของใบส้มชี้ขาดใบจริงมาแล้วนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางงวดก่อนทุกท่าน งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 งวดที่ออก 978 3 ตัวของอาจารย์เข้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดล่าสุดนะครับ 16 เดือน 10 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 671 ตัดได้ 61 นะครับ ก็ลงไปด้านล่างทุกท่านสำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านวันที่ 1 เดือน 11 ปี 2568 แนวทางของใบส้มชุด 3 ตัวได้ 154 นะครับ 154 2 ตัวก็มี 14 15 แล้วก็ 54 แล้วก็ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ได้ 10 กับ 01 นะครับ ชี้ขา 2 ตัวได้ 59 ใบรับ 318 นะครับ แล้วก็แนวทางขนมไทย ข้อมูลด้านบนได้ 651 ข้างล่างได้ 51 ทุกท่าน จัดไปครับแนวทางของอาจารย์คารอแนวทางใบส้มชี้ขาดใบรับขนมไทย มาต่อกันที่แนวทางของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำนะครับ 4 คู่ชน 2 สูตรทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ตามที่เห็นนะครับ ชนเด่นชุดเดียวนะครับก็คือ 05 นะครับ 05 ใบนี้เป็นแนวทางของแอดสุดปีดนะครับ เด่นบนของอาจารย์ได้ 7 เด่นล่างได้ 4 ชุดแรกของอาจารย์คำนวณได้ 274 กับ 74 นะครับ ชุดที่ 2 241 กับ 41 ดับบนคำนวณได้ 6 นะครับ เลขในตารางได้ 72 กับ 41 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเสคมนะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์ได้ 49 ด้านล่างได้ 95 นะครับ 3 ตัวได้ 749 ใบนี้จะเป็นแนวทางข้อมูลชุดบนของแอดขุนเดชนะครับ 13 ชุดด้วยกัน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 11 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเนนแก้วนะครับ เป็นข้อมูลเด่นล่างเพิ่มเติมอาจารย์จับชุด 2 ตัวมาให้นะครับ อีกใบหนึ่งของแอดเณรแก้วก็จะเป็นข้อมูลชุดนี้นะครับ อาจารย์บอกว่า 59 กับ 95 ดังเกินนะครับ ฝากข้อมูลชุด 2 ตัวอยู่ด้านล่างมาทั้งหมด 6 ชุด ก็จะมี 93 97 98 83 85 แล้วก็ 75 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ